ก่อนจะตายจะคิดอะไรดี บอกอย่าคิด ก็เลยยกพระสูตรที่พระเจ้าบอก ถ้าบุคคลไม่คิดถึงสิ่งใด ไม่ดำริถึงสิ่งใด หรือไม่มีจิตฝังหรือปักลงไปในสิ่งใดสิ่งหนึ่งอยู่ สิ่งนั้นย่อมไม่เป็นอารมณ์เพื่อการตั้งอยู่ของวิญญาณ เมื่ออารมณ์ไม่มีอยู่ ความตั้งขึ้นเฉพาะแห่งวิญญาณย่อมไม่มี เมื่อวิญญาณเนี่ยไม่ตั้งขึ้นเฉพาะแล้ว ไม่เจริญงอกงามแล้ว การบังเกิดขึ้นแห่งภพใหม่ต่อไปย่อมไม่มี เมื่อการบังเกิดขึ้นแห่งภพใหม่ต่อไปไม่มี ชาติชรามรณะต่อไปก็ไม่มี เห็นไหม นั่นแหละ เพราะนั้นไม่คิดเรื่องอะไรทั้งสิ้น กลับมาอยู่กับลมหายใจเข้าออกอย่างเดียว นะ และการอยู่กับลมเนี่ย เมื่อกายแตกทำลายจะเป็นยังไง พุทธเจ้าบอก เมื่อกายแตกทำลาย วิญญาณจะหาที่ตั้งไม่ได้ จะหลุดพ้นไปเพราะไม่สามารถปรุงแต่งรูปนามขึ้นมาได้ เพราะหลุดพ้นก็ตั้งมั่น เพราะตั้งมั่นก็ยินดีในตนเอง เมื่อยินดีในตนเองก็ไม่หวั่นไหว เมื่อไม่หวั่นไหวย่อมปรินิพพานเฉพาะตนนั้นเทียว นะ นั่นนี่คือจังหวะสุดท้ายที่พุทธเจ้าทรงตรัสอธิบายเอาไว้ นั้นไม่งั้นเนี่ยเราจะสงสัยว่าอ้าวแล้วอยู่กับกายเรื่อยๆ แล้วตอนตายจะยังไง ก็พอตายปุ๊บเนี่ย วิญญาณก็หาที่ตั้งไม่ได้